แกะดำนำเสนอกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับสืบเนื่องจากคลิปการเปิดสถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์ ที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับตอนนั้นก็เกิดปัญหา มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเลยว่าสถานีรถไฟนี่มีชานชาลาที่ยาวมากเลยแต่ว่าไม่มีทางเดินระหว่าง ชานชาลาทั้งสองฝั่งนะครับต้องไปอ้อมที่หัวหรือท้ายชานชาลาซึ่งจะต้องเดินอ้อมไปไกลมากแล้วก็ไม่มีหลังคาชานชาลาสำหรับกันแดดกันฝนด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยพาท่านผู้ชมกลับมาที่สถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์อีกครั้งหนึ่ง โดยภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นภาพเดิมซึ่งผมถ่ายไว้เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ก่อนที่จะมีการเปิดใช้สถานีนี้อย่างเป็นทางการในวันรุ่งขึ้นนะครับและเดี๋ยวผมจะนำภาพเปรียบเทียบกันครับกับภาพที่ผมถ่ายเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ว่ามีความแตกต่างกันแบบไหนยังไงครับ และนี่ครับคือภาพที่ผมไปถ่ายมานะครับเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานี้เองนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับว่าที่สถานีสวนสนประดิพัทธ์แห่งนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ได้ทันสังเกตไหมครับจากภาพ slow motion เมื่อสักครู่ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือขณะนี้ได้มีการทำนะครับบันไดนะครับหรือว่าช่องบันไดสำหรับทางเชื่อมระหว่างสถานีทั้งสองฝั่งนะครับบริเวณหน้าตัวอาคารสถานีนี่ผมพามาดูใกล้ๆครับว่าขณะนี้เนี่ยเขาได้เจาะชานชาลาสถานีลงไปนะครับแล้วก็ปูหินแต่หินนี่ปูไว้เดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำช่องไว้เพื่อสำหรับเตรียมการจะทำบันไดเพื่อลงไปยังด้านล่างนะครับสามารถจะเดินเชื่อมกันระหว่างทั้งสองฝั่งของชานชาลาได้ และภาพนี้นะครับผมถ่ายจากบนขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ไปยังสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับซึ่งจอดเทียบในชานชาลารอเวลาออกเดินทางนะครับผมถ่ายจากฝั่งทางด้านตรงข้ามของที่มีอาคารสถานีกลับมายังบริเวณด้านที่มีอาคารของสถานีนะครับนี่ก็คือบริเวณช่องที่เขาจัดเตรียมไว้คาดว่าคงจะรอบันไดนะครับเพื่อจะนำมาพาดลงเพื่อให้ท่านสามารถจะเดินข้ามฝั่งทั้งสองฝั่งได้ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 40 ต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับหลังจากเมื่อผ่านไปแล้วก็ได้เวลาที่ขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางจากสถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์แห่งนี้จะเดินทางไปยังสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงจะเดินทางต่อไปแต่ผมมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับคือรถไฟขบวนที่ 262 นี่จะจอดอยู่ในชานชาลาฝั่งตรงข้ามกับที่มีอาคารสถานีจนถึงเวลาเคลื่อนขบวนออกจากสถานีเลยก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ขยับขบวนกลับมาฝั่งที่มีตัวอาคารชานชาลาเพราะว่าเมื่อผู้โดยสารซื้อตั๋วโดยสารแล้วแทนที่จะขึ้นขบวนรถได้เลยแต่ต้องเดินข้ามฝั่งไปยังชานชาลาฝั่งตรงข้ามซึ่งขบวนรถจอดอยู่การที่จะขยับขบวนรถจากฝั่งตรงข้ามมายังชานชาลาฝั่งด้านที่มีตัวอาคารสถานีหรือฝั่งขากลับไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าหลังจากที่ขบวนรถด่วนที่ 40 ผ่านไปแล้วก็ไม่มีขบวนรถใดๆผ่านมาอีกก็อยากจะฝากไว้ให้กับฝ่ายการเดินรถของการรถไฟได้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเดินทางกลับพร้อมกับขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ออกในเวลา 14:35 น.ถึงปลายทางสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงในเวลา 19:20 น.ค่าโดยสาร 46 บาทแกะดำนำเสนอขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ